ในนิมิตของข้าเนี่ย เหมือนเขาจะยังเด็กมากเลยนะ ข้าเจอแล้ว ไปดีๆไหมไม่ไป ต้องใช้อาคมไล่แล้ว มึงลบไป ไปอยู่กับข้าเถอะ เออไม่ต้องร้อง เออ ลุงมาช่วยเองแล้ว ทักทายทุกคนกันด้วยนะ ข้าใบ ในวันนี้ข้าเข้ามาในป่านะ เข้ามาเพียงคนเดียว เออ เมื่อวาน ข้านั่งสมาธิอยู่ที่กระท่อมของข้า เออ นั่งไปนั่งมา นิมิตของข้า ข้าเห็นเด็กคนหนึ่งนะ เหมือนต้องการความช่วยเหลือ เป็นเด็กนะ เด็กตัวไม่ใหญ่มาก แต่งตัวเขียวเลย เออ เหมือนกำลังหนีจากอะไรบางอย่างนะ ข้าก็ยังไม่แน่ใจ เออ เห็นแล้วข้าเลยสงสารนะ วันนี้ข้าก็เลยได้เข้ามาในป่าแห่งนี้นะ เออ จิตของข้ารู้สึกว่า น่าจะเป็นป่าแห่งนี้แหละ ที่เด็กคนดังกล่าวที่ข้าพูดถึงเมื่อกี้นะ เป็นเด็กที่ใส่เสื้อเขียว เออ ร้องไห้เหมือนมีอะไรบางอย่างนะ เออ เดี๋ยวข้าจะหาตัวมันก่อน เออ ไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย เอ็งอยู่แห่งนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ออกมา ลุงมาช่วยเอ็งแล้ว ไอ้หนู เอ็งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เออ ต้องบอกทุกคนว่า เมื่อครั้งที่แล้วนะ ข้าได้เผชิญหน้ากับสมุนของหมอผีชั่วนะ หมอผีชั่วที่ว่าเนี่ย เป็นหมอชั่วที่อยู่ในเมืองลับแล ก็อย่างที่ข้าบอกพวกเจ้าไป เมื่อครั้งหนึ่งนะ ข้าเนี่ยได้ไปขัดขวางพิธีของมันนะ เหมือนมันเนี่ย จะเอาเด็กมาบูชาเลย ข้าก็เลยขัดขวางพิธีของมัน มันไม่พอใจข้า รังควานข้าจนมาถึงทุกวันนี้ เออ เดี๋ยวข้าจะลองหาเด็กนั้นเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ในบริเวณแถวนี้แหละ เออ นี่ก็เป็นป่าที่รกมาก เจ้าหนู เจ้าหนู เอ็งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ขอให้ออกมา ข้ามาช่วยเอ็งแล้ว หนู เจ้าหนู เอ็งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงลุงก็ออกมา เจ้าหนู เจ้าหนู เอ็งอยู่ไหน ถ้าอยู่ก็ออกมา เออ ไม่ต้องแอบลุงแล้ว เจ้าหนู ในนิมิตของข้าเนี่ย ข้ารู้สึกว่า เหมือนเขาจะยังเด็กมากเลยนะ เสียงก็เด็กมากในนิมิตของข้านะ
ลงมา ลงมาเป็นข้ารับจ้างข้าเถิด มึงลงมา
ข้าเจอแล้ว
มึงจะลงมาดีๆไหม
เอ็งจะทำอะไรของเอ็งนะ
เฮ้ยใครวะ มึงไม่ต้องมายุ่งมึงคือใคร
เฮ้ย
มึง
มึงทำร้ายเด็กหรือ ฮะ
ลงมา
เจ้าหนู มาหาลุงเดี๋ยวลุงจะช่วยเอง
ลงมาหาข้าซะเจ้าไม่เกี่ยว มึงอย่ามายุ่ง
ข้าจะไม่เกี่ยวได้ยังไง ก็ในนิมิตของข้านะ เด็กคนนี้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือ
มึงลงมาหากูเถอะเดี๋ยวกูจะเอามึงจะไปเลี้ยง
เอ็งจะเอาเด็กไปทำอะไรนะ
มึงไม่ต้องรู้ มึงลงมา
ฮะ เอ็งเป็นหมอผีใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมึงจะทำอะไรวะ
เออ
ไม่ใช่เรื่องของมึงมึงอย่ายุ่ง
ถ้าจะมาทำร้ายเด็กอย่างนี้ ข้าก็รับไม่ได้นะ
มึงลงมา
มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วที่ต้องช่วยเหลือผู้คนนะ
มึงลงมาหากูเถอะ
มันจะจับเปียกช่วยเปียกด้วย
มาเป็นบริวารของกูเถอะ
เอ็งชื่ออะไรนะเจ้าหนู
ข้าชื่อเปียก
เออ ลงมาสิ
เฮ้ย มึงอย่ามาขัดขวางกู
เฮ้ย จะไปดีๆไหม ถ้าไม่ไป
มึงอย่ามายุ่ง
ต้องใช้อาคมไล่แล้ว
ข้าไม่เอา
มึงลงมา
ข้าจะไปหาป๊าป๊าของข้า
มึงลงมาเดี๋ยวข้า
เอ็งไปซะ
เดี๋ยวกูพาไปเองป้าป้ามึงอะ
ข้าไม่เอาลุงช่วยลุงเปียกด้วย
ลงมาสิเจ้าหนู
ข้าจะจับ
เฮ้ย
ลงมาช่วยเองแล้วไปเลยนะ
เปียก
มึงอย่ามายุ่งนะเว้ย
หมอผีชั่ว
ลงมาหากูเถิด
เปียกไม่เอาช่วยเปียกด้วย
มาทางข้างหลังลุงนี่นะ เอ็งไปให้พ้นเลยนะ เออ หมอผีชั่ว เอ็งลงมาสิ
มึงจะเล่นดีกับกูใช่ไหม
เออลงมาฝั่งนี้
เอาเป็นว่ามึงอย่ามายุ่งเลยดีกว่า
เฮ้ยเอ็งไปนะเธอนะหมอผีชั่ว
กูเป็นคนเจอเด็กคนนี้ก่อน
เอ้ย เอ็งจะเอาเด็กไปทำลายไปบูชานะข้ารับไม่ได้
กูตามหามานาน
ออกไป
กูต้องการเด็กคนนี้
เออ ลงมานี่เจ้าหนู ลงมา ไม่ต้องกลัว ลุงมาช่วยเองแล้ว
มึงอย่ามาขัดขวางกูเลย
เฮ้ย เอ็งไปซะเถอะ เจ้าหนูคนนี้มันเป็นคนดี เอ็งจะเอามันไปทำอะไร
กูต้องการเด็กบริสุทธิ์
เฮ้ย
กูจะเอาไปทำอะไรมึงไม่ต้องรู้
เอ็งไปซะเถอะ อย่าให้ข้าต้องลงไม้ลงมือนะ
ข้าไม่อยาก ทำร้ายเจ้านะ
ถ้าเอ็งไม่ไป เดี๋ยวจะได้เห็นดีกันนะ
มึงอย่ามายุ่ง
ออกไปเลยนะ เปียกไม่ไปกับเจ้า
ไปอยู่กับกูเถอะ
เปียกไม่เอาเปียกจะอยู่กับป๊าป๊า
มึงอยากได้อะไร เดี๋ยวกูช่วย มึงจะมาลองดีกับกูใช่ไหม
ไป
เออ
ไปไอ้พ้น
เอ้ย
เอ็งไปเลย
เฮ้ยมึงคือใครวะ
ข้าชื่อใบ เออ
กูได้ยินชื่ออยู่
ถ้ารู้จักชื่อข้าแล้วก็ไปซะ
มึงอย่ามายุ่งเลย
เออ เอ็งไม่ไปใช่ไหม
มึงหลบไป
เออ
มาไปอยู่กับข้าเถิด
ไปนะ เอ็งไปนะ
ไปเลย มา
เปียกด้วย
เอ็งไปนะ
มาอยู่กับข้าเถิด
ปล่อยเปียกนะ
ปล่อยเด็กนะ
ปล่อยเปียกนะ
มา ไปอยู่กับกู
เปียกไม่ไป
เอ็งปล่อยเด็กนะ
เปียกจะ
ปล่อยเด็กนะ เฮ้ย เอ็งปล่อยเด็กนะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้
เออ
ย ไปให้พ้นนะ
อา
ไป
เออ
เอ็งต้องไปซะ
เออกูยอมมึงแล้ว
เออ
เออ
เปียกจะไปหาป๊าป๊า
ไปซะไอ้หมอผีชั่ว ไอ้หนู
เปียก เปียกไม่อยู่นี่แล้วเปียกจะไปหาป๊าป๊า
มึงมาขัดขวางกู
เอ็งรอข้าตรงนั้นแหละข้ามาช่วยเอ็งแล้ว ไม่ต้องหนีข้าหรอกมาคุยกันก่อน
เปียกจะไปหาป๊าป๊า
เออไอ้หมอผีชั่วมันไปแล้ว เออ
เด็กคนนั้นมาให้กู
เอ็งไปซะเถอะไอ้หมอผีชั่ว เอออย่าให้ข้าต้องใช้กำลังมากกว่านี้นะ
ฝากไว้ก่อนหนู
เออ เออไปซะ อย่าให้ข้าเห็นหน้าเอ็งอีกนะ
เปียกจะไปหาป๊าป๊า
เออ เอ็งเป็นไรเจ้าหนู
เปียกจะไปหาป๊าป๊า
ป๊าป๊าเอ็งอยู่ที่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ในหมู่บ้าน
และเอ็งหนีหมอผีมาได้ยังไง
มันจะจับเปียกไปเป็น ทาสของมัน
เออไม่ต้องร้อง เออลุงมาช่วยเอ็งแล้ว เอ็งชื่อเปียกใช่ไหม
ใช่
เออถ้าไม่เจอป้าป้าก็ไปอยู่กับลุงไหม
ได้เหรอครับ
ฮะ ได้สิ ตอนนี้ข้ามีลูกศิษย์หนึ่งคนนะชื่อเจ้าสัง เอ็งชื่อเปียกก็ดี พวกเอ็งสองคนก็น่าจะรุ่นเดียวกันนั่นแหละ เออแล้วเอ็งเจ็บตรงไหนไหม
เจ้าสังเหรอ
เออ
เปียกรู้จักนะ
เอ็งรู้จักเจ้าสังเหรอ
ใช่ ป๊าป๊าเคยให้ชื่อเจ้าสังอยู่ลูกลูกลูก
ป้าป้าของเอ็งนะชื่ออะไร
ป๊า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 ชื่อพี่แดง
ชื่อแดงหรือ
ใช่แล้ว
เฮ้ย ถ้าชื่อแดงนะข้ารู้จักสิ
เออ ใช่เหรอครับ
เออ
หรือว่าลุงชื่อลุงใบเหรอ
ใช่ นี่ลุงใบเอง
เห็นเจ้าสังเคยพูดให้ฟังอยู่
เหรอ
ใช่ครับลุงถ้า ลุงเป็นอาจารย์ของเจ้าสังใช่ไหม
เออไอ้สังมันลูกศิษย์ของข้า
ลุงไม่ได้หลอกเปียกนะ
ข้าไม่ได้หลอกหรอกถ้าหลอกก็ขอให้ข้าตายตรงนี้เลย
ไป เปียกกลัวหมอผีกลับมา
เออไม่ต้องกลัวมากับลุงนะ มา เดี๋ยวลุงจะพาเองกลับกระท่อมของลุง เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เปียกกลัวมากเลย
เออ มันไปแล้ว เออ ข้าใช้คาถาอาคมไล่มันไปแล้ว มันไม่น่าจะกลับมาแล้วแหละ ถ้ากลับมาอีก ลุงก็จะไม่เอามันไว้แล้ว เออ รอลุงด้วย ทางอยู่ข้างหน้านู้น
ใช่เหรอครับ
เออ ที่ลุงมาช่วยเองวันนี้ก็เพราะว่าลุงเห็นในนิมิตนะ
อ๋อ
เห็นว่าเองเนี่ย หนีอะไรบางอย่าง
เปียกขอบคุณนะครับที่ลุงมาช่วยเปียก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เปียกอยากกลับไปหาป๊าป๊าเปียกกลัว
เออเอ็งจะไปอยู่กับลุงไหมล่ะ
แล้วป๊าป๊าจะมาหาไหมครับ
ถ้าเอ็งอยากไปหาเดี๋ยวลุงจะพาไป เออ ได้เจอป้าป้าอยู่แล้ว
ลุงถืออะไรอะเหมือนของป๊าป๊าเลย
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่ากล้องนะ ลุงมาแรกๆลุงก็ไม่รู้หรอก
แต่แต่ลุงถือเหมือนป๊าป๊า
ที่ลุงรู้ก็เพราะว่าลุงรู้จักกับพวกแดงนะ
อ๋อ
เออ
ป๊าป๊าเปียกก็เก่งนะป๊าป๊าเปียกหล่อด้วย
เออใช่ เจ้าแดงนะมันเก่งนะ ชอบช่วยเหลือผู้คน ก็เหมือนลุงนี่แหละ มันเป็นหน้าที่ของลุง
ลุงรู้จักลุงสามไหม
รู้จักสินะมันเพื่อนของลุงเอง
ใช่เหรอครับ
เออ
โอ้
เอ็งรู้จักเจ้าสามด้วยหรือ
ใช่ครับลุงลุงสามเคยมากับพี่เล็ก
อ๋อ
พี่เล็กลุง
ว่าไง
ทำไมพี่ไม่สต็อปเลยสวนลุงอ่ะ
เออกระต๊อบของข้าอยู่ไกล
ใช่เหรอ
อยู่ในป่าลึกไม่ใช่ป่าแบบนี้
อ๋อ ว่าเปียกเปียกเดินมาไกลแล้วเปียกยังไม่เห็นเลย
เออมันไม่ถึงง่ายๆหรอกเจ้าหนู เดินอย่างน้อยๆนะสามถึงสี่ชั่วโมง
ลุงมองเห็นหรือเปล่า
เออ ไหน
อ๋อไม่ใช่
เอ็งเจออะไร
เปียกเจอแสง
อ๋อ
แสงอาทิตย์
เปียกเอ้ย
อ๋อ
เอ็งนี่นะลุงรู้สึกว่า เหมือนเอ็งจะไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันนะ
ใช่เปียกไม่ใช่คนธรรมดาครับ
เออ เอ็งไม่ใช่คนธรรมดาและเอ็งหนีหมอผีทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่
เอ็งสู้มันไม่ได้ใช่ไหม
หมอ หมอผีหมอผีมันไม่ใช่คนธรรมดาครับลุง
อืม
ไม่ไม่ เปียกยังไม่โตพอที่จะสู้กับมันได้ครับ
เออไม่สู้นะดีแล้วเอ็งหนีนะดีแล้วอย่าไปสู้เลย เออ
เขาเขาไล่จับเปียกมาไกลมากเลยเปียกเหนื่อยมากเลยลุง
เออ ต่อไปนี้เอ็งไม่ต้องกลัวแล้วถ้าอยู่กับข้านะ
จริงเหรอครับ
ข้าจะสั่งสอนเอ็งให้วิชาเอ็งเหมือนกับเจ้าสัง
อืม
เออ
อันนั้นรอยอะไรครับลุง
เดี๋ยวข้า น่าจะเป็นรอยสัตว์ป่านี่แหละ
โอ้
รอยหมูรอยเก้งเนี่ยแหละวะ เออเดี๋ยวจะพาไปอยู่กับเจ้าสัง นะไปฝึกวิชาไปอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวข้าจะพาพวกเอ็งเนี่ย มันทำความดี ช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยากนะ อยู่กับลุง ลุงไม่ขออะไรมาก ขอให้พูดจริงไม่คิดโกหก ไม่คดโกงใครก็พอ
ครับ แล้วแล้วถ้าลุงถ้าเปียกอยู่กับลุงลุงเปียกจะอดตายไหมครับ
ไม่อดตายหรอก อยู่กับลุงนะกินผัก เออ
ครับเปียกกินผัก
ลุงไม่กินเนื้อสัตว์นะ
เปียกกินเปียกกินเปียกกินผักเก่งนะลุง
เออดีแล้ว
เปียกห่วงเหรอ
ที่ลุงอยู่นะผักเยอะแยะเลย
เย้ เปียกจะได้กินผักเยอะๆเลย
เออ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าเปียกเนี่ย ไปอยู่ที่กระท่อมของข้าแล้ว ต้องใช้เวลาเดินทางอีกหลายชั่วโมงนะ ก็คงจะมีเท่านี้แหละ นะก็วันนี้ ข้ารู้สึกดีใจมาก ที่ได้ช่วยเจ้าหนูคนนี้ไว้ เออถ้าข้ามาช้ากว่านี้ มันก็คงต้องเป็นสมุน ของหมอผีไปแล้วนะ เออต่อไปนี้เองไม่ต้องกลัวแล้วนะเจ้าหนู
ครับ เปียกเปียกไม่อยากอยู่กับหมอผีชั่วนั่น
เออดีแล้ว ถ้าอย่างนั้น รีบเร่งฝีเท้าเถอะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะมืดจะค่ำเอา
แล้วเดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่าลุง
อ่า